สวัสดีครับทุกท่านวันนี้นะครับผมจะมาเออสอนเทคนิคนะครับการติดฟิล์มให้กับเจ้าตัว Samsung Galaxy Fold สอง และ Fold สาม ที่เป็นหน้าจอพับนะครับเพราะว่าเวลาเราใช้งานไปแล้วนะครับอย่าง Fold สอง ที่ผมใช้งานไปนะครับมันก็จะเป็นเขาเรียกกันมีรอยนะครับ ตามสภาพของการใช้งานนะครับซึ่งหลีกเลี่ยงไม่ได้ครับยิ่งถ้าเกิดเราใช้เป็นประจำนะครับคราวนี้ในกรณีที่ฟิล์มมันเป็นรอยหรือร่อนนะครับส่วนใหญ่นะครับเราก็ต้องไปติดที่ศูนย์นะครับแต่บางทีก็เราอยู่ห่างไกลศูนย์นะครับไม่สะดวกในการเดินทางผมก็เลยมีการสั่ง นะครับฟิล์มจากต่างประเทศนะครับไม่ว่าจะเป็นของ Shopee หรือ Lazada มาซึ่งในนั้นคุณลองเข้าไป search ดูครับมีให้เลือกในหลายรูปแบบนะครับซึ่งส่วนใหญ่ฟิล์มที่คุณไปสั่งมาชุดหนึ่งก็ตกประมาณ สามถึงสี่ร้อย บาทนะครับก็จะได้ทั้งตัวฟิล์มหน้า นะครับฟิล์มด้านหลังนะครับฟิล์มที่อยู่ตรงหน้าจอด้านในนะครับรวมถึงฟิล์มที่อยู่ตรงสัน นะครับก็วิธีการติดตั้ง จะว่ายากก็ยากจะว่าง่ายก็ง่ายแต่ถ้าเกิดคุณดูวิธีหรือเทคนิคของผมไปแล้วผมเชื่อครับว่าทุกคนสามารถติดตั้งได้ง่ายมากเพราะว่าถึงแม้ว่าหน้าจอมันใหญ่นะครับมันมีวิธีในการช่วยให้เราติดตั้งได้สะดวกขึ้นการติดตั้งจะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวเราไปรับชมกันครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาสาธิตเรื่องของการเอ่อเปลี่ยนฟิล์มของ Samsung Galaxy Fold สอง นะครับซึ่งผมมีการสั่งฟิล์มจากต่างประเทศมานะครับก็ราคาไม่แพงมากนะครับก็เวลาเราสั่งมานะครับชุดหนึ่งก็จะได้มาประมาณสามแบบ แบบแรกก็คือ เอ่อชิ้นแรกนะครับชิ้นแรกก็คือตัวนี้ครับ ก็คือเป็นชิ้นที่สำหรับติดด้านหน้าของตัวเครื่อง นะครับติดตำแหน่งนี้นะครับชิ้นที่สองนะครับที่จะได้ก็จะเป็นชิ้นที่เอาไว้สำหรับติดด้านหลัง นะครับของตัวเครื่องนะครับ แล้วก็ชิ้นสุดท้ายนะครับก็จะเป็นชิ้นใหญ่หน่อย นะครับก็จะเป็นชิ้นสำหรับตัวติดตั้งที่ตัวหน้าจอด้านใน นะครับซึ่งการติดตั้งครั้งแรกเนี่ยผมบอกได้เลยครับว่าผมก็เสียฟิล์มไปเยอะนะครับกับการทดสอบเพราะว่าการติดตั้งครั้งแรกจะดูงงๆมาก นะครับเดี๋ยวเรามาสาธิตนะครับเรื่องของการติดตั้งฟิล์ม นะครับที่อยู่ด้านหน้าก่อนก่อนหน้านี้ผมมีการเปลี่ยนไปแล้วครั้งหนึ่งนะครับก็เดี๋ยวจะทำการเปลี่ยนสาธิตให้ดูอีกครั้งหนึ่งครับเพราะว่าลักษณะการติดตั้งฟิล์มพวกนี้มันจะมีความประหลาดประหลาดเห็นไหมครับ ดูตัวฟิล์มสิครับมันมันหักครึ่ง นะครับถ้าดูจากตัวนี้เนี่ยเห็นดีๆมันเห็นไหมครับมันมีรอยต่อ นะครับซึ่งตอนแรกผมก็เนี่ยครับมันจะมีหนึ่ง สอง สามซึ่งตอนแรกงงมากครับ <laughs> ว่ามันจะติดตั้งแบบไหนนะครับอันแรกผมก็เลยลอง ติดตั้งไปละแล้วก็กว่าจะได้วิธีมาก็ปวดหัวเหมือนกันครับเดี๋ยวผมจะลอกอันเก่าออกก่อน นะครับ แล้วก็อันแรกก็คือต้องทำความสะอาด หน้าจอก่อนนะครับ ก็เหมือนการติดฟิล์มทั่วไปนะครับ ติดด้านหน้าก่อน ไอ้ส่วนที่ยากที่สุดนะครับ จะเป็นส่วนที่เป็นการติดตั้งที่อยู่ด้านใน จอด้านในอันนั้นอาจจะจะค่อนข้างวุ่นวาย แล้วก็จะยากกว่าการติดตั้งที่อยู่ด้านนอกนะครับ ด้านนอกนี่มันเหมือนเป็นการติดตั้งสำหรับ เอ่อ เหมือนหน้าจอมือถือทั่วไปเลยครับ ก็เช็ดทำความสะอาดให้ดีครับ เพราะว่าเวลาพวกนี้เนี่ย ต้องบอกอย่างฟิล์มมันไม่เหมือนฟิล์มกระจกนะครับ พลาดแล้วพลาดเลย <laughs> นะครับ ก็อันแรกก็คือเนี่ยครับ ชิ้นแรกเขาก็จะให้เราติดนะครับ โดยการวัดนะครับ แล้วก็ติดไป ผมยึดเวลาผมติดนะครับ ผมยึดตัวกล้องเป็นหลักนะครับ ดูกล้องนะครับ อ่า นะครับ ดูกล้องตรงละนะครับ ดูกล้องตรงปั๊บนะครับ เขาใช้อุปกรณ์ตัวหนึ่งก็คือตัวรีดนี้มานะครับ คุณก็รีด คือพอมันตรงนะครับ คุณก็ค่อยไล่มา ช้าๆนะครับ ไม่ต้องรีบนะครับ อัน อัน อันเนี้ยที่เราติดตั้งนะครับ มันเหมือนเป็นการ เขาเรียกว่าวาง layout อะครับ วาง วาง วางขอบก่อนว่ามันตรงหรือเปล่านะครับ ซึ่งอันนี้มันยังสามารถปรับเปลี่ยนได้นะครับ ดูจากอันนี้ผมเหมือนกับผมจะติดกิน กินเข้ามาด้านในนิดหนึ่งนะครับ อันนี้มันก็เหมือนเป็น เป็นการวางแบบนะครับ ถ้าหลายคนดูก็จะงงๆครับว่า เอ๊ะ ผม ผมติดตั้งแล้วทำไมผมยังดึงแบบนี้ออกอีกนะครับ ผมก็จะขึงด้านข้างเนี่ยครับ ให้มันตรง ไม่ต้องกังวลนะครับ ว่ามันจะเป็นเหมือนฟองอากาศเยอะๆ เพราะมันยัง อันนี้เป็นการเขาเรียกไง เป็นการ เป็นการวางแบบ ซึ่งครั้งแรกที่ผมติดตั้งผมก็งงนะครับ ว่าทำไมติดตั้งแล้วมัน ฟิล์มมันเป็นอย่างเงี้ย มันดูเพเยอเพเยอนะครับ ฟิล์มมันดูเพเยอเพเยอมากเลย การติดตั้งครั้งแรกนะครับ อันนี้มันดูแล้วนะครับ เรา เรา เราเล็งแล้วนะครับ ขอบนะครับ กล้อง ขอบด้านข้างตรงแล้วใช่ไหมครับ พอเห็นตรงแล้วปุ๊บ มันยังไม่เสร็จ <laughs> นะครับ วิธีการของเขาให้เป็นอย่างนี้อีกครับ วิธีการ อันนี้เราทาบให้ดีๆเลยนะครับ เล็งให้แม่นๆ แล้วก็ลูดลูดลูดนะครับ เขาก็จะ อันนี้เบอร์สองนะครับ วิธีการของเขาคือเป็นอย่างนี้ครับ ให้เพเยอเบอร์สองขึ้น นะครับ แล้วก็หักเห็นไหมครับ มันหักกลางนะครับ แล้วเสร็จแล้วเราก็เราก็ทำการเอาตัวนี้ครับรีด ค่อยๆรีดไป นะครับ รีดไป เห็นไหมครับ โอเค ขอบบนกล้องติด ถูกต้อง นะครับ คราวนี้มาดูด้านล่างกันบ้าง เพราะฉะนั้นฟิล์มมันจะไม่เหมือนกับฟิล์มกระจกหรือฟิล์มทั่วไปนะครับ ที่เราเคยติดกับมือถือ นะครับ เนี่ยครับ เราก็ไล่ นะครับ ไล่ลงมา โอเค เห็นไหมครับ มันจะเรียบละ มันจะตรงละ เอ้ย ทำไมมีเพเยอะอ่ะอย่าตกใจครับ มันเป็นฟิล์มอีกด้านหนึ่ง ครั้งแรกผมนี่ประสาทเสียเลยอะนะครับ โอเค ถือว่า ลงแบบนะครับ ลงบล็อกหน้าจอพอดี นะครับ แล้วมันก็จะมีฟิล์มอีกชั้นหนึ่งให้คุณถอดออก ปิ้ง ไอ้ที่เพเยอะเพเยอะเมื่อกี้ที่ตกใจครับ เอาออก เห็นไหมครับ คราวนี้มันก็จะ เนี่ยครับ ติดไปเรียบร้อยละ เรียบเนียน นะครับ เรียบเนียนไปกับตัวจอไปละ นะครับ อันนี้ก็เป็นการติดด้านหน้านะครับ ให้เรียบร้อย คราวนี้เดี๋ยวเราไปติดด้านในกันบ้างนะครับ คือฟิล์มเนี่ย อย่างที่ผมบอกนะครับ การติดตั้งฟิล์มมันเป็นเหมือน คือเดี๋ยวนี้มันออกแบบฟิล์มมาก็โอเคนะครับ ดูจากรูปเห็นไหมครับ ดูจากที่ผมแกะมาก่อนหน้านี้ มัน มันแบ่งฟิล์มเป็นสองชิ้น นะครับ มันแบ่งฟิล์มเป็นสองชิ้นแบบนี้ นะครับ ถ้าดูง่ายๆ คือพูดง่ายเราวางครั้งแรกอะนะครับ วางครั้งแรกก็เหมือนเป็นการวางทาบแบบ พอได้แบบที่ต้องการที่ตรงละ มันก็ให้หัก แล้วก็ลูด ใช่ไหมครับ มันหัก มันหักด้านเนี้ย เหมือนมันหักอย่างเงี้ย แล้วก็ลูดนะครับ ลูดไป ฟึบติดใช่ไหมครับ แล้วก็มาด้านล่าง แล้วก็รีด ฟึบ ติด ก็ ก็จะเรียบร้อยนะครับ ก็คือ คือตอนแรกจะบอกว่าติดตั้งยากก็ยากนะครับ ติดว่าติดตั้ง ติดตั้ง ถ้ารู้หลักอันเนี้ย ก็จะถือว่าติดตั้งง่าย ผมต้องบอกเลยครับว่าผมเสียฟิล์มไป สองสาม อันนะครับ กว่าจะติดได้เป็นแบบนี้นะครับ คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูการติดด้านในกันบ้างนะครับ อันนี้ก็พอดีผมไปลอกมา มันก็เลยเละเทะครับ เละเทะครับ อย่าตกใจครับ จอมันไม่ได้เสียครับ เละเทะครับ ก็เหมือนเดิมครับ ก่อนที่จะติดตั้งเราก็ควรจะทำความสะอาด นะครับ สมควรจะทำความสะอาดตัวหน้าจอ นะครับ ด้วย นะครับ แอลกอฮอล์หรือน้ำอุ่นนะครับ เช็ดให้มัน เก็บฝุ่นออกมาทั้งหมดก่อน เพราะอย่างที่บอกครับ ฟิล์มประเภทนี้นี่ เอ่อ ดูเหมือนง่าย แต่ถ้าติดพลาดก็ทิ้งเลยนะครับ ติดพลาดนี่ก็ ไปเลยครับ ก็ต้องทำความสะอาดดีๆครับ เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวมันจะ วุ่นวาย อันเนี้ยผมถือว่าตัวติดจอด้านหน้าเนี่ยจะเป็นตัวที่ด้านในนะครับ จะเป็นตัวที่ติดยากสุด เพราะเนื่องจากแผ่นมันใหญ่ที่สุดในกลุ่มนะครับ ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ ลักษณะที่ผมติดตั้งก็จะคล้ายๆกันนะครับ ก็จะเป็นแบ่งเป็นเหมือนกันเลยครับ หนึ่ง สอง สาม นะครับ แล้วก็อันแรกก็คือเราเราต้องมาทาบนะครับ ส่วนใหญ่ผมชอบนะครับ เปิดจอเพราะผมจะทาบดูกล้อง นะครับ ก็อันแรกนะครับ ก็เหมือนกันครับ ลักษณะเหมือนกันเลยนะครับ คุณก็ทาบ ทาบดูกล้องนะครับ แล้วก็ดูขอบข้างขอบบน นะครับ ติดให้มัน โอเค นะครับ ตรงไหมเอ่ย โอเคครับ ก็ตรงละ แล้วก็ดูขอบครับ ดูขอบ สำคัญที่สุดคือการดูขอบครับ โอเคนะครับ ถ้ามันกินซ้ายกินขวาไป คือส่วนใหญ่ผมจะ มองจากรูกล้องก่อน นะครับ ถ้ารูกล้องตรง แล้วก็มาทาบบน นะครับ ทาบบนทาบล่างเห็นไหมครับ โอเคเนี่ย ดูนะครับ ด้านข้าง ด้านล่างสำหรับการทาบโอเคตรงแล้ว นะครับ ใช้อุปกรณ์ในการช่วยรีดก็รีดรีดไปหน่อยนึง ก็จะได้ดูครับว่ามันมันตรงตามแบบที่เราต้องการไหมเอ่อการติดตั้งด้านใน ไอ้ตรงรอยพับก็ไม่ต้องกังวลนะครับ ตอนนี้มันเหมือนมีฟองอากาศเยอะก็จริงแต่จริงๆเดี๋ยวของจริงมันก็จะไม่ไม่ได้ไม่ได้เป็นแบบนี้ แล้วก็ที่ผมลองดูนะครับ ในฟิล์มบางตัวเมื่อติดตั้งไปแล้วเนี่ย มันข้อหนึ่งมันจะเห็นคือมันจะมีฟองอากาศเหลืออยู่นะครับ แต่เชื่อไหมครับ ในคู่มือเขาเขียนว่า เดี๋ยวทิ้งไว้สักหกชั่วโมงมันจะหายไป ตอนแรกผมก็ไม่ค่อยเชื่อนะครับ มันคงเขียนปลอบใจเราไปอย่างนั้นแหละ ครับ แต่พอผมเอามาลองดูละ เออ อีกหกชั่วโมงถัดมา มันหายไปจริงๆ โอเค อันนี้เราดูแล้วนะครับ มันก็ได้ตามแบบที่เราต้องการละ โอ้ยตัวฟิล์ม ตัว ตัว ตัวบล็อกมันหลุดออกมา แต่ไม่เป็นไรครับ โอเค อันนี้เรา เรา happy นะครับ คราวนี้ เหมือนเดิมนะครับ ก็หักฟิล์ม เหมือนเดิมเป๊ะเลย แล้วก็เจ้าตัวนี้รีด โอ้ยติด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  เอาตัวอุปกรณ์ช่วยรีดมันนะครับ มารีด รีดไป อ่ะ เสร็จละ ได้ละด้านบน ต้องใจเย็นๆนิดนึงนะครับ โอ้ฟิล์มเป็นรอย ไม่ใช่ครับ ไอตัวรองครับ พูดเล่นครับ คือติดฟิล์มนี่บางที เออซื้อมาติดเอง คือตัว float ที่ผมต้องซื้อมาติดเองครับ เพราะว่า มันหาร้านติดยากมากครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวก ที พี ยู นะครับ โอเค มาด้านล่างเหมือนกัน ลักษณะเดียวกันครับ แบะตัวนี้ออก แล้วก็ใช้ตัวนี้ไล่ ไม่อุปสรรคเยอะจริงๆ โอเค ติดขอบ เราค่อยๆไล่มาครับ โอเค เห็นไหมครับ ก็เวลากดรีดก็ไม่ต้องกดแรงมากนะครับ เอาพอประมาณเพื่อไล่อากาศ โอเค อันนี้ มันก็จะเข้าที่ครับ อ่า เห็นไหมครับ แล้วก็แกะ ส่วนนี้นะครับ ส่วนที่เป็นตัวตัวเคลือบด้านบน ฟรับ ออก โอเค เห็นไหมครับ เรียบร้อยละ อันนี้มันอาจจะมีรอยอยู่บ้างนะครับ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยเดี๋ยวทิ้งไว้สักพักหนึ่งมันก็จะหายไป นะครับ พวกฟิล์ม พวกฟองอากาศอะไรพวกนี้ ตอนแรก ผมก็อย่างที่เคยเล่าให้ฟังครับว่า ก็เจอปัญหาตัวนี้เหมือนกัน ก็เอ๊ะมันจะสวยหรือเปล่า เช้ามาหายครับ อันนี้ครับ ติดตั้งฟิล์มเรียบร้อยละ นะครับ เข้าที่ละ คราวนี้ก็มาด้านหลัง ด้านหลังนี่จะเป็นตัวนี่ จะเป็นตัวที่ติดง่ายสุด นะครับ เพราะว่าด้านหลังนี่จะเป็นตัวที่ ไม่ไม่ได้มีความยากมากนี่ครับ มีช่องกระจกมีอะไรของมัน เดี๋ยวผมหาก่อน แผ่นหลังอยู่นี่ เมื่อกี้ที่ต้องติดนะครับ ไม่ใช่อะไรครับ ผมทำของโดนใส่หน้าจอมัน หน้าจอมันเลยเป็นรอย ก็เลยลุ้นครับว่า ไอ้รอยที่เกิดขึ้นเนี่ย ภาวนาเลยนะ ว่า คงจะไม่ใช่ที่ตัว ฟิล์มจริง ตัวตัว body มันนะครับ โอเค นะครับ เดี๋ยวเรามาทำความสะอาดก่อน สำคัญสุดนะครับ เรื่องของการติดฟิล์มคือการทำความสะอาด ใจเย็นๆครับ มีเวลาค่อยๆ เอาแสงดีๆนะครับ แสงดีๆ มันจะได้ ติดตั้งง่าย ตัวด้านหลังของมันนะครับ มันก็จะแบ่งเป็นตัวตัวสั่นด้วยนะครับ มีตัวสั่นให้มาด้วย แล้วก็มีตัวด้านหลัง นะครับ ผมติดด้านหลังก่อนละกัน จริงๆ ถ้าเกิดมันมีร้านติดได้ก็ จ้างเขาอะครับ แต่อันนี้เนี่ยของผมนี่คือ หาร้านไม่ได้จริงๆครับ หาร้านที่ติดพวกนี้ตรงๆไม่ได้จริงๆก็เลย เอาวะ ลองซื้อมาติดดูก็โอเคครับ มันไม่ถึงกับ ยากจนทำไม่ได้นะครับ มันก็ทำได้อยู่แหละครับ อ่ะโอเค ตอนนี้ก็จะเป็นตัวตัวป้องกันฟิล์มที่ตัวตัวเลนส์ก็มีนะครับ แต่ผมมีฟิล์มกระจกไปละ สั่งซื้อมาเหมือนกัน โอเค ลักษณะเหมือนเป๊ะครับ วิธีการเดียวกัน นะครับทำความสะอาดเสร็จแล้ว นะครับ ตัวข้างหลังเนี่ยมันจะไม่มีตัวตัวตัวบล็อก วางเหมือนตัวแรกนะครับ เพราะมันมันไม่จำเป็น เห็นไหมครับ มันไม่จำเป็น เพราะว่ามันมันมันแบบพิมพ์มันค่อนข้างง่าย นะครับ คุณก็เล็งจากตรงนี้แหละ ดูซิมันขอบกินบนกินล่างไหม นะครับ เนี่ยด้านข้างตรงหรือเปล่า โอเคนะครับ ตรงไหมเอ่ย เหมือนข้างบนจะกินไปนิดนึง เอาให้เอาให้ถูกใจครับ โอเค ผมว่าผมถูกใจละ วิธีการเหมือนเดิมครับ วิธีการเหมือนเดิมเลย ได้แล้วใช่ไหมครับ ก็เพเยอะขึ้นมา แล้วก็หักมันซะ แล้วก็รีดครับ รีด รีด ด้านหลังมันจะยากตรงด้านบนนะครับ ที่มันมีกล้อง มันไม่เรียบนะครับ แต่ก็ไม่ได้ ไม่ได้เกินความสามารถของแต่ละท่านนะครับ ได้อยู่แล้วครับ เห็นไหมครับ ฟืด โอเค อืม เห็นไหมครับ คราวนี้ก็ด้านล่างก็เหมือนกันครับ ยกขึ้นมา แล้วก็รีดลงไป เผยอตรงนี้ออกมาครับ แล้วก็รีดลงไป ฟึบ เห็นไหมครับ มันก็จะพอดีนะครับ อ่า เรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็ดูเหมือนฟิล์มมันเป็นรอยเนาะ จริงไม่ใช่ครับ มันเป็นแผ่นรอง ตอนแรกผมก็เวอร์เวอร์ครับ ติด เอ๊ะ ทำไมมันมีอะไรกระดกกระเดกเหลือเกิน ทำไมติดแล้วเป็นรอย มัน มันเหมือนมันเป็นหลายชั้นนะครับ รูดเห็นไหมครับ ฟึบ เดี๋ยวก็ใช้ไปสักพัก คือ เดี๋ยวมันก็จะเรียบครับ พวกลายพวกนี้จะหายไปเองนะครับ อืม อันนี้ที่ผมติดเป็นฟิล์มใสนะครับ นะครับ เป็นฟิล์มใส มันมีแบบฟิล์มทึบ เอ้ย ฟิล์มด้านนะครับ กับฟิล์มใส อันนี้ผมใช้ฟิล์มใสนะครับ คราวนี้มาตัวที่อีกตัวหนึ่งที่ส่วนใหญ่ผมก็ไม่ค่อยติดนะครับ ก็คือตัวสัน ลักษณะสันนี้จะไม่มีอะไรครับ ติดเลย ว้ายหลุด คุณพระ ที่ผมไม่ค่อยติดสันนะครับ ไม่เพราะอะไรครับ มันบางทีมันชอบพอเวลาเราพับบ่อยๆ พอพับบ่อยๆ มัน มันยังไงดีครับ พอพับบ่อยๆ แล้วบางทีมัน มันไปกินขอบ พอมันกินขอบแล้วมันส่วนใหญ่ใช้ไปสักพักก็ต้องถอดทิ้งอะครับ มันก็จะเป็นส่วนที่ผมไม่ค่อยได้ติดเท่าไหร่ แต่ถ้าเกิดไหนๆก็มีมาละก็ติด ติดใช้ได้ครับ มันก็เป็นส่วนหนึ่งครับของสันที่ค่อนข้างจะหลายคนก็ค่อนข้างกลัวนะครับ รูดแล้ว เรียบร้อยครับ ติดเรียบร้อยแล้ว นะครับ ก็จะได้สัน ได้หน้าได้หลังนะครับ แล้วก็ได้ด้านใน นะครับ ก็ฟิล์มก็จะติดเรียบร้อย นะครับ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการติดตั้งฟิล์ม นะครับของ Samsung Galaxy Fold สอง นะครับ ก็ใครที่มี Samsung Galaxy Fold สอง หรือ Fold สาม นะครับ ก็สามารถหาซื้อฟิล์มมาติดตั้งเองได้นะครับ ก็ดีนะครับ เพราะว่าติดตั้งไปแล้วก็รู้สึกอุ่นใจอย่างหนึ่งคือ มันไม่เป็นรอยแล้วก็เราสามารถเปลี่ยนฟิล์มได้ ราคาไม่แพงครับ ราคาชุดหนึ่งตกประมาณ สามร้อยกว่าบาท สี่ร้อย นะครับ พอรู้วิธีแล้วผมเชื่อว่าหลายท่านก็คงจะพอรู้ว่าเราจะติดตั้งยังไงนะครับ อันนี้คือหลังจากที่ผมติดตั้งไปเสร็จแล้ว หนึ่ง วันนะครับ ติดฟิล์มไปแล้ว หนึ่ง วัน ซึ่งเราจะเห็นว่าวันแรกเนี่ยมันจะมีรอย ค่อนข้างเยอะใช่ไหมครับ เป็นที่เป็นริ้วๆๆๆเนี่ย แต่พอผ่านไป หนึ่ง วันเห็นไหมครับ มันก็กลับมาเป็นฟิล์มปกติเลยนะครับ ก็เพราะฉะนั้นตอนที่ทุกคนติดตั้งไปตอนแรกก็อย่าเพิ่งตกใจนะครับว่า เอ๊ะทำไมมันดูไม่เรียบ ดูมัน ดูมันเหมือนมีรอยๆ อย่างตัวเนี้ยที่ที่หน้าจอถ้าเกิดคุณดูคลิปตอนต้นจะเห็นว่ามีรอยตรงกลางนะครับ ตอนนี้ก็หายแล้วเห็นไหมครับ มันไม่มี ด้านหลังเราจะเห็นมีริ้วเยอะมากเลย ตอนนี้ก็หายเป็นปกติละ นะครับ ก็คือเนี่ยมี <laughs> มีฟิล์มแล้วเริ่มมีรอยนิ้วมือละ นะครับ ก็คือถ้าผมเช็ดรอยนิ้วมือออกก็จะเห็นนะครับว่า มันก็เป็นปกตินะครับ สะท้อนสวยงามเชียว นะครับ เพราะฉะนั้น รวมถึงด้านในก็เหมือนกันนะครับ ใช่ไหมครับ เห็นตอนติดตั้งเสร็จใหม่ๆเนี่ยด้านในจะมีฟองอากาศอยู่หน่อยนึง นะครับ อันนี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ ก็ออกมาสวยงาม เพราะฉะนั้นท่านใดที่คิดว่าจะติดตั้ง มาซื้อฟิล์มมาติดเองก็ลองซื้อได้เลยครับ อย่ากังวลครับ ถ้าเกิดสมมุติว่ามันมันใช้งานไปแล้ว แล้วเป็นรอยเยอะมาก แล้วเราก็ไม่สะดวกที่จะไปศูนย์นะครับ ก็สามารถที่จะซื้อฟิล์มมาติดเองได้ โดยวิธีที่ผมแนะนำไปนะครับ รับรองว่าติดได้ง่ายติดได้เองทุกคนครับ หวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับ ก็ถ้าชอบยังไงก็กดไลค์กดแชร์ด้วย แล้วก็ยังไงก็รบกวนกด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อให้ทีมงานเรา นะครับ เป็นกำลังใจให้กับทีมงานเราเพื่อที่จะนะครับ นำเสนอคลิปดีๆ แล้วก็เทคนิคดีๆต่อไปนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ